สวัสดีครับ ตอนนี้ผมมาอยู่ที่ จังหวัดนครพนม อำเภอเรณูนคร ที่ค่ายมวยเกียรติธงยศ หรือผู้ใหญ่ไก่เรนูครับ หัวหน้าค่ายครับผู้ใหญ่ไก่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อืม ครับนี่ครับ
ครับผม ผู้ใหญ่ไก่เรนูครับชื่อจริงก็ผู้ใหญ่ลัญชกรธงยศนะครับหัวหน้าค่ายมวยเกียรติธงยศ ครับก็รู้สึกดีใจครับที่ที่พิชิตได้มาเยี่ยมถึง ค่ายเลยครับวันนี้
ครับก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งครับได้มาเยี่ยม ค่ายมวยผู้ใหญ่ไก่เรนูครับซึ่งเป็นค่ายดัง ชื่อเสียงระดับประเทศครับเป็นคน กว้างขวางเรื่องน้ำใจดีครับเป็นคนผู้ใหญ่ไก่ชื่อเสียงโด่งดังไกลมากครับเรื่องเป็นคนมีน้ำใจครับ น้ำใจเอื้อเฟื้อครับเป็นคนใจดีครับ ต่อวงการมวยต่อทุกคนครับเป็นโอกาสดีที่ผมได้มาเยี่ยม ถึงค่ายมวยเกียรติธงยศวันนี้ครับ ครับผู้ใหญ่ไก่ครับ ค่ายมวยเกียรติธงยศตั้งมากี่ปีครับ
ตั้งมาได้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย ห้าสิบเก้า ครับ
อืม
ตอนนี้ก็ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็ หก หกปีขึ้นแล้วครับ
ครับ เป็นไงตั้งแต่ตั้งค่ายมวยมาจนถึงทุกวันนี้ถือว่าพอใจ เป็นพอใจมากไหมครับเป็นยังไงครับ
ก็ อบอุ่นใจอยู่ครับมีลูกๆอยู่ด้วยหลายคนแล้วก็ อยากจะสร้างเด็กให้มีอาชีพแล้วก็ต่อต้านยาเสพติด เพื่อให้เด็กหันมาเล่นกีฬา รับเยาวชนมาฝึกซ้อมในอำเภอเรนูหรือต่างจังหวัดครับ
อืม
ก็ อยากให้เด็กมีอาชีพครับที่หลักๆ
ครับก็ถือเป็นวิสัยทัศน์ที่ดีครับของผู้ใหญ่ไก่ครับส่งเสริมเด็กเยาวชนให้มีอาชีพห่างไกลยาเสพติดครับอืม ตอนนี้มีกี่คนครับนักมวยตอนนี้ในค่ายครับ
ก็ถ้ารวมผู้หญิงก็ประมาณสิบครับ
ถึงสิบคนนะครับ
ครับแต่ตอนนี้นักมวยชกเสร็จตอนนี้ก็กลับบ้านไป สามสี่ คน
ครับก็ถือว่าซ้อมเสร็จก็กลับไปพักผ่อนอยู่บ้าน
ครับ
ก็ยังไม่ครบครับ นี่นี่ทางไปทางนี้เป็นเทรนเนอร์อันของเกียมครับ ครับ เอาตอนนี้นักมวยมีใครบ้างอยู่ตอนนี้เอา
เออฉัตรเพชรครับ
อะไรนะ
ครับ
ชื่อนักมวยครับ
ฉัตรเพชรครับ
จัดเพชรครับนี่
เพชรไทยครับ
อันนี้แฟนมวยคงจำกันได้ครับนักมวยเงินแสนครับ
แจง
เพชรภูไทยศิษย์สวัสดิ์เสือครับ ทางนี้ก็เป็น
สวัสดีครับ เลิศชิงชัยเกียรติธงยศครับ
ครับ
เดี๋ยวครับ เพชรนครครับ
เพชรนคร
ครับ เราสไตล์เกียรติธงยศครับ
อันนี้ซุปเปอร์สตาร์ จากประเทศลาวครับ เอา
ครับ
เว่าภาษา ลาว นะฝากถึงแฟนมวยทางประเทศลาว
ก็ฝากพี่น้องสปปลาวมาเป็นกำลังใจให้ลาวสตาร์นะครับ ก็มีรายการชกวันที่สามครับ ที่ราชดำเนินครับ
ครับลาวสตาร์ก็มีรายการต่อเนื่องวันที่สามพฤศจิกาครับ
ครับ
ครับพี่น้องฟังประเทศลาวเปิดช่องทู่ยี่สิบสี่ เชียร์ลาวสตาร์ครับวันที่สามพฤศจิกาครับอืม
ครับ
ครับ ครับผู้ใหญ่ไก่ครับอ่า ไอ้นักมวยทุกคนถ้าชนะมีอัดฉีดให้ด้วยใช่ไหมครับ
ครับถ้า เลทตัวไหนเป็นรองผมก็อัดฉีดให้ทุกตัวครับถ้าเลทเป็นต่อบางทีก็ไม่อัดฉีดเพราะว่า ต้องดูคู่คู่ต่อสู้ครับดูคู่ชก
ครับ แล้วเทรนเนอร์อันเป็นไงมาอยู่นี่อบอุ่นใจไหมหรือไงรู้สึกมาอยู่นานยังเนี่ย
ก็ ก็เดือนหนึ่งแล้วครับผม
เอามา
ก็
รู้สึกอบอุ่นหรือรู้สึกใจเปิดเผยหน่อย
ก็ อบอุ่นดีครับผู้ใหญ่แกก็ใจดีครับ
เป็นคนมีน้ำใจเอื้อเฟื้อนะ
ครับผม
ลูกน้องก็รัก
ครับผม
แก แกรักนักมวยทุกคนเหมือนลูกเนาะ
ครับผม
อืมสุดยอดมากครับ
ครับผม
แล้วคราวนี้ มวยในค่ายค่ายน่าจะ ตอนนี้มีใครพอมีชื่อบ้างในค่ายตอนนี้
ก็มีเมืองลาวครับลาวสตาร์ แสนเพชรนะครับแล้วก็มีรุ่นใหม่ๆอย่าง คู่แฝดนะครับฉัตรเพชรแล้วก็เพชรนครครับผม
อืมครับ แล้วอีกคนหนึ่งครับที่แฟนมวยรู้จักกันดีครับคงจำกันได้ครับนักมวยเงินแสน หน้าตารูปหล่อด้วยครับเพชรภูไทยศิษย์สวัสดิ์เสือครับอ่า เป็นไงถึงได้มาอยู่ที่ค่ายผู้ใหญ่ไก่อ๋อ
ก็ บ้านบ้านอยู่ใกล้ค่ายพ่อใหญ่ไก่ด้วยครับ ก็เลยมาขอทำร่างกายมาขอฟิตซ้อมที่ค่ายครับ
อืมเราตั้งใจว่าจะมาทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายผู้ใหญ่ไก่นี้
ครับ
เพื่อกลับไปต่อยกรุงเทพ
ครับ
อืมซึ่ง อำเภอเรนูนี้ ก็เป็นบ้านเรา
ก็พ่อพ่อเป็นคนที่นี่ครับ
พ่อเป็นคนที่นี่
ครับ
ตอนนี้เรากลับมาอยู่บ้านกับพ่อ
ใช่ครับ
เห็นว่ากำลังปลูกบ้านใช่ไหม
ก็เริ่มเสร็จแล้วครับ
ปลูกปลูกบ้านอยู่นี่ แล้วก็ทำธุรกิจอะไรบ้าง
ก็มีสวนทุเรียนแล้วก็ เลี้ยงควายครับ
อืมครับก็ จากปักหลักอยู่ที่เรนูนคร
ใช่ครับ
ก็ ขอซ้อมที่ค่ายมวยของผู้ใหญ่ไก่นี้
ครับ
เพื่อไปต่อยกรุงเทพ
ครับผม
อืมเอาผู้ใหญ่ไก่ไหมเปิดเผยความรู้สึกหน่อยถ้า เพชรภูไทยมาที่ซ้อมอยู่นี้จะมีปัญหาอะไรไหมครับหรือไงไหม
ก็คิดว่าคงไม่มีปัญหาครับเพราะว่าส่งเสริมเด็กครับเพราะว่าใช้สีเสื้อศิษย์สารวัตรเสือเหมือนเดิมแต่มาซ้อม เพื่อ อยู่ใกล้บ้านผมก็อนุญาตให้ซ้อม เวลาไปชกก็ใช้เพชรภูไทยศิษย์สารวัตรเสือเหมือนเดิมครับก็คงจะไม่ผิด กฎหมายหรือกกทอะไรนะครับก็ฝาก
อืม
ส่งกำลังใจให้เด็กด้วยครับเพื่ออนาคตของเด็ก
ผู้ผู้ใหญ่ไก่ก็อยากเห็นอนาคตของเอก นะครับ
ครับผม
อยากให้ได้ชกกรุงเทพมีเงินใช้นะครับ
ครับผม
ครับ ครับแฟนมวยครับฝากติดตามครับค่ายมวยเกียรติทองยศ ผู้ใหญ่ไก่เรนูครับ ที่อำเภอเรนูจังหวัดนครพนมครับ ชกทุกไฟ ติดตามทุกไฟครับ สุดท้ายนี้อยากให้ผู้ใหญ่ไก่ฝากถึง แฟนมวยครับหน่อยครับ
ครับก็ ฝาก ขอบคุณแฟนมวยแฟนคลับที่คอยติดตามค่ายมวยเกียรติธงยศ ก็ รอเชียร์ต่อไปนะครับก็มีโปรแกรมขึ้นวันที่สามลาวสตาร์ เดือนหน้าครับ แล้วก็มีอีกหลายตัวอยู่ครับเดี๋ยวเขาขึ้นโปรแกรมให้ก็ฝาก ขอบคุณแฟนมวยแฟนคลับ ช่วยเชียร์และเป็นกำลังใจให้กับ เด็ก ของค่ายมวยเกียรติธงยศด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ครับฝากติดตามครับค่ายมวยเกียรติธงยศครับ ขอเป็นกำลังใจให้ครับค่ายมวยเกียรติธงยศครับเดินทางสู่ฝันครับเส้นชัยนี้ยังอีกยาวไกลครับขอให้ประสบความสำเร็จครับเป็นค่ายมวยโด่งดังระดับประเทศมีนักมวยค่าตัว เงินหลายหมื่นตลอดเงินแสนด้วยครับขอให้โชคดีครับ